สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 18 มิถุนายน ปี 2567 อัปเดตเพิ่มเติมครับผมนะหลังจากที่มีการประชุมนะครับเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิตอล10,000 บาทล่าสุดครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าในเรื่องของนะครับผมนะสมาร์ทโฟน เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นะครับนะสั่งตีกลับให้ทบทวนด่วนว่าสามารถซื้อได้หรือไม่เรามาเช็คกันครับว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างไรสำหรับในคลิปนี้นะครับ เงินดิจิตอล10,000 บาทครับจ่อซื้อโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนไม่ได้ครับหลังจากนายกสั่งตีกลับให้กระทรวงพาณิชย์ไปทบทวน list รายการสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมนะครับดิจิตอลวอลเล็ตได้ พร้อมเร่งนะครับสัปดาห์หน้าต้องได้ข้อสรุปนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวภายหลัง การประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการแจกเงินดิจิตอล10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่า นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสั่งให้กระทรวงพาณิชย์ กลับไปทบทวนกลุ่มสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการดิจิตอลวอลเล็ตได้อีกครั้ง โดยเฉพาะกลุ่มสินค้านำเข้า เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนโดยเร่งให้กลับไปพิจารณาและนำข้อสรุปกลับมาเสนออีกครั้งภายในสัปดาห์หน้านะครับนี่ฮะก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่อัปเดตกันนะครับเนื่องจากนะสิ่งที่หลายท่านติดตามนะครับว่านะครับในเรื่องของโทรศัพท์มือถือก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ นายจุลพันธ์กล่าวเพิ่มเติมว่าต้องเข้าใจก่อนเป้าหมายของโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตคือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจการบริโภคการผลิตภายในประเทศซึ่งรัฐบาลมองว่ากลุ่มสินค้านำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเหล่านี้เมื่อมีการใช้จ่ายนะครับเงินซื้อในรอบแรกเงินก็จะไหลออกไปยังต่างประเทศซึ่งก็นะครับผมนะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของโครงการนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามครับกลุ่มสินค้านำเข้าไม่ได้มีแค่สมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสินค้าอื่นด้วยอย่างกรณีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็มีทั้งที่ผลิตในประเทศไทยและก็นอกประเทศด้วย ซึ่งจะต้องหาวิธีกำหนด การกำกับนะครับที่สามารถทำให้เกิดความเป็นธรรมทุกฝ่ายพร้อมยอมรับว่ากลุ่มสินค้านำเข้านั้นมีความยากและมีค่อนข้างกว้างขวางมากในการกำกับดูแลครับนี่ฮะก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมล่าสุดแล้วกันสำหรับในเรื่องของการประชุมนะครับผมล่าสุดที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าทางด้านของนะครับผมกระทรวงพาณิชย์จะมีการลีดรายการสินค้าต่างๆนะครับผมที่ไม่สามารถเข้าร่วมในเรื่องของโครงการเงินดิจิทัล10,000 บาทได้เนี่ยนะครับมีรายการอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวกลับมาอัปเดตพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะหลังจากที่นะมีการประชุมนะครับเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมวันนี้ภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ